สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบียร์ Perfectcar อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาดูรีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งกันนะคะ เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวค่าย Mitsubishi Pajero Sport กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้รถเป็นปี สองพันสิบสอง นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่น จี ที นะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Pajero โฉมเก่าเนี่ย คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ดีไซน์ไฟหน้าก็ยังดูเก๋อยู่นะสำหรับคันนี้คือ โฉมหน้าตาเขาก็ไม่ได้ล้าหลังอะไรนะคะ ยังดูสวยๆอยู่เลยสำหรับคันนี้ กระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นโครเอ่อมีโลโก้ Mitsubishi มาให้นะคะ ด้านล่างเป็น ตัดสีดำมาให้ค่ะ แล้วก็เสริมในเรื่องของความมีมิติในสีตัวเป็นตัวสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกมีมาให้ค่ะ มี silver ring สีบรอนซ์บรอนซ์ตัวนี้ให้ด้วยครอบในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวฉีดล้างไฟหน้ามีมานะคะสำหรับรุ่นนี้ เรียกได้ว่าก็ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยในเฉพาะรุ่นของเขาค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ ตัวนี้ มีซุ้มล้อมาให้นะสำหรับตัว Pajero Sport คันนี้ค่ะ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ ช่วงล่างเป็นหน้าดิสหลังดัมสำหรับคันนี้ ที่สำคัญกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเขา มือเปิดประตูเป็นโครเมียม แล้วก็มีเสริมในเรื่องของตัวกันรอยมาให้ด้วยสำหรับตัวมือเปิด บันไดข้างของ Pajero บอกได้เลยว่าขึ้นลงต้องระมัดระวังหน่อยนะ มันมาให้ค่อนข้างเล็กแต่พูดในเรื่องของความปลอดภัยของเขาเนี่ยนะคะ ตัวนี้ความแข็งแรงเนี่ยบันไดข้างแข็งแรงมากสำหรับตัว Pajero ถ้าตัว ค่ายอื่นๆจะเป็นในส่วนของตัวพลาสติกนะ อันนี้จะเป็นเหล็กเลยนะ ขึ้นโชว์ด้วย ตากล้องบอกให้ขึ้นโชว์ โอเคจัดไปนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู สูงขึ้นมาทันใด แข็งแรงมากนะคะในส่วนของตัว บันไดข้างของเขา เป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย แต่ก็บอกให้ทำอะไรก็ทำนะวันนี้ มาดูในส่วนของตัวด้านบนค่ะ มีแหลกหลังคาติดมาให้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะมีรถไว้ใช้งานแล้วก็เดินทางเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องไปติดตั้งแล้วนะคะ ใช้งานได้จริง ใช้ได้จริงป่ะ ขึ้นต้องขึ้นให้ดูไหมอ่าไม่ต้องใช่ไหมอ่ะโอเค ตัวนี้รถยังเดิมๆทุกอย่างนะคะ ตัวกุญระบบกุญแจเป็น immobilizer นะ แล้วก็สติกเกอร์กระจกทุกอย่างยังอยู่ครบทุกบานนะ ถ้าตัวไหนที่มันไม่มีพวกสติกเกอร์มอกพวกนี้แสดงว่าโดนเปลี่ยนมานะ แต่อันนี้ยังเดิมๆ ตัวด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยค่ะสำหรับคันนี้ สวยในโฉมของเขานะ มีตัวครอบไฟท้ายติดมาให้แล้ว แต่ถ้าไม่ชอบยังไงนี่ถอดออกได้นะคะสำหรับตัวนี้ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะรุ่นนี้ ตัว คิ้วโครเมียมก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนหลัง สปอยเลอร์หลังมีมาให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ระบบไลฟ์ฟ้ามีให้ค่ะ ประตูเปิด manual นะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรง ตัวฝาท้ายให้ให้ให้ลูกค้าดูเลย ว่าตัวนี้เดิมๆทุกจุดเลย ใครที่กังวลว่าซื้อรถมือสองเนี่ย จะกลัวว่าจะโดนย้อมแมวมาหรือเปล่าที่นี่เราไม่ทำนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิม รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่นะ เช็คอุปกรณ์ให้ค่ะ ยังอยู่ครบค่ะ ตัวเบาะของเขาก็สามารถพับเรียบได้ มันจะเพิ่มในเรื่องของตัวขนสัมภาระนะ ตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของ อ่าการวางได้เยอะขึ้นนั่นเอง ตัวกรองอากาศด้านหลังค่ะ ตัวดูดอากาศมีมาให้ค่ะ อ่า โอเค สภาพโดยรวมด้านหลังแล้วโอเคมากสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารภายในนะคะ ออกแบบมาได้กว้างขวางมากๆเลย ใช้งานได้อเนกประสงค์ค่ะสำหรับสำหรับคันนี้ ภายในห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีเบจทำให้ดู อารมณ์ค่อนข้างที่จะสบายตานะ แล้วก็กว้างขวางดูแลดูสะอาดนะสำหรับตัวสีเบจ แผงคอนโซลค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจเช่นกันนะคะ เป็น two-tone มาให้ แล้วก็ตัดตัวโครเมียมมาให้ตรงกลางเสริมในเรื่องของความหรูหรานั่นเองสำหรับตัวแผงคอนโซลของเขาค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังมาให้ หัวเกียร์เขาที่ออกแบบมาได้ใหญ่นะ อันเนี้ยกระชับมือมากเลยนะสำหรับรุ่นปี สองพันสิบสอง มีโหมดสปอร์ตเร่งแซงให้ค่ะ และที่สำคัญรถฟังก์ชันปี สองพันสิบสอง ไม่ได้ขี้เหร่นะ มีปุ่ม Paddle Shift มาให้ด้วยนะ ตรงพวงมาลัยนะคะ ตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีมาให้ค่ะ อ๋อตัวนี้ใส่ระบบที่ปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยนะ จริงๆรถปีหลายๆค่ายเนี่ยรถปีใหม่ๆยังไม่ใส่มาให้เลยนะตัวระบบปัดน้ำฝนออโต้ ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านค่ะ ออกอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะสปอร์ตพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้ แล้วก็มีแอร์แบ็กค่ะ แอร์แบ็กให้คู่หน้านะสำหรับตัวนี้ ระบบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจก ขึ้นลงแบบออโต้สัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับนะคะสำหรับคันนี้ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจ สภาพโดยรวมเบาะแล้วยังใหม่มากสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวจอกลางของเขา ให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่มาก <laughs> เจมว่าไหม น่าจะใหญ่กว่าโฉมปัจจุบันปะ
ใหญ่ครับใหญ่กว่าผมลูกค้าจะไปติดติดเพิ่มเองเนี่ย
ใหญ่กว่านะ น่าจะประมาณสิบ สิบกว่าประมาณสิบนี่แหละ ยังใช้งานได้ปกตินะในส่วนของตัวจอเขา เขาน่าจะไปติดตั้งเพิ่มเติมมาปะตัวนี้ แล้วก็ช่องเก็บแว่นตายังโอเคทุกจุดนะคะ ตัวกระจกสามารถตัดลดแสงเองได้ดึงลงมาได้เป็นแมนนวลนะคะ อันนี้แถมยันแต่ว่าเดี๋ยวเราขัดออกให้นะถ้าไม่ชอบ <laughs> อันนี้นะคะบ้านบางแดดมีกระจกมาให้ด้วย ให้ออปชั่นมาเยอะนะสำหรับรถปีนี้แล้วที่สำคัญนะเบียร์บอกเลยว่าคันนี้นะ เลขไมล์แค่แสนสามรถปีสิบสองหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะคือใช้งานได้น้อยมากคนเก่านี่คือ สิบสองปีสิบสองก็เกือบสิบ แต่ว่าน่าจะใช้ไม่ถึง สองหมื่น ต่อปีสำหรับคันนี้เรียกได้ว่าสภาพการใช้งานผ่านการใช้งานมาน้อยมากสภาพเดิมมากสำหรับตัว Pajero Sport คันนี้ค่ะ ตัว วิทยุนะคะรองรับในส่วนของ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ็ม พี สาม อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะสำหรับคันนี้
นำ
โอเค เรามาดูในส่วนของตัวแอร์กันบ้างค่ะ แอร์ก็มีระบบไล่ฝ้าให้นะแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถใส่มาให้อันนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมินะคะ หน้าจอด้านบนก็ กดค้างไว้สองวิเพื่อเข้าสู่ระบบ ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างมี Navigator ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ดี วี ดี ได้ ที วี ได้ นาฬิกาอันนี้เป็นปุ่มตั้งค่าโหมดต่างๆ มีเนให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้ไปนี่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ราคาถูกมากค่ะคันนี้เดี๋ยวเบียร์จะไปสรุปราคาให้ท้ายคลิปนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยมีปุ่มควบคุมนะคะต่างๆอยู่บนขวามือนะสำหรับตัวนี้ Paddle Shift มีมาให้ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีมาให้เปิดปิดระบบ ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแอร์หลังให้ค่ะ อันนี้เป็นช่องต่อบุหรี่ไฟฟ้า สภาพยังสมบูรณ์แบบทุกจุดโดยรวมแล้วนะคะเข็มขัดนิรภัยดึงกลับเองแบบผ่อนแรง ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ภายในห้องโดยสารสำรวจให้แล้วนะคะตัวนี้พร้อมใช้งานทุกจุด สภาพไม่ชำรุดเลยถ้าใครไม่เชื่อเดินทางมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะเดี๋ยวเบจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าห้องเครื่องของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องจ้ะ ให้ดูกันก่อนเลยไล่จากด้านบนกันก่อนนะคะตัวเม็ดสปอตตรงนี้ยังอยู่เดิมๆทุกอย่างเลยสมบูรณ์แบบมากไม่เคยโดนทำสีมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยยังอยู่เดิมๆทุกจุดทุกอย่างยังไม่มีชำรุดนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจมอกนะ จากโรงงานนะคะตัวนี้เราไปหาซื้อไม่ได้นะอันนี้ยังอยู่เดิมๆนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะไม่เคยโดนถอดโดนขยับสำหรับคันนี้คานหน้ายังคานเดิมค่ะ รถปีสิบสองแต่มอไอตัวมาร์คสียังอยู่ จากโรงงานฝาครอบห้องเครื่องก็ยังเดิมๆอยู่ ท่ออินเตอร์ยังใช้งานได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่สำหรับคันนี้น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เนี่ย สองจุดห้า รุ่น จี ที นะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคาค่ะรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆ โอเคค่ะเรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างหลังจากที่เราได้ดูสภาพภายในโดยรวมแล้วแล้วก็สภาพภายนอกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับรถคันนี้ ย้ำอีกรอบนึงค่ะรถเป็นปี สองพัน สิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า GT แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้ ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทถูกมากสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยโฉมนี้เรียกได้ว่าเข้ามาไม่บ่อยนะ ต้องรีบนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up จากเรานะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ วันนี้เราเปิดจองสูงสุดได้ถึง สามหมื่น บาทเลยสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญโปรโมชั่นออนไลน์ค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่รับชมอยู่นะ จองเท่าไหร่คืนไป สิบ เท่านะคะ สูงสุด ทางเราเปิดให้จองได้ถึง สามพัน บาท คุณรับคืนไปเลย สามหมื่น บาทนะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะมาดูรถตัวจริงกับเราเนี่ย สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย โทรที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย ถ้าคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เวลาที่เรานำคลิปมาลงใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้เห็นเป็นคนแรก แล้วคุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆ รถสวยๆ ที่ Perfectcar ของเราเนี่ยคัดสรรมาให้ดูทุกวันค่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ